สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนะแม่หมอนเด้อ ปิ้งปลาดุกแจ่วมะกอกแล้วก็มกเห็นเด้อพี่น้องเด้อแม่หมอนซื้อมาจากตลาด
โอเค
มกเห็น มกใส่ปี นี่เด้ มกใส่หมักปี กินสัตว์ป่ามันนี่ ซื้อสองมก เด้อพี่น้อง มกเห็นใส่หมักปีมามากินน้ำกัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ทุกสุขทุกคนเด้อ
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปสุขทุกคนเด้อ
มาแซ่บๆพี่น้อง
มากินข้าวเที่ยงกันเอฟซีที่หักแพง
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
<laughs> มกเห็นเด้อพี่น้องเด้อมกเห็นมกเห็น มกเห็นใส่หมักปี ปิ้งปลาดุกแก้วมะกอก มาเด้อ เอฟ ซี ที่หักแพงทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ เพื่อนทางเมืองนอกเฮ้ยแล้วก็เพื่อนทางประเทศไทยมาเด้อทำเตียงเด้อ เล็บสลีแม็กกี้กิม ทำเลยด้วยล่ะเด้อ เด้อซ้อนเด้อเป้า ทำน้องเด้อ รถเขาในแม่เด้อ งามบ่ใส่โบพี่น้องเลย สีนี่ได้บ่นี่มื้อน่ะสีส้มมื้อนี้ใส่สีนี่มื้อนี้ <laughs> เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ใส่ก็ใส่เพิ่นเห็นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิได้ดีใจ ของฝากจากใจ เพิ่นฝากให้เฮาก็ใส่ ให้เพิ่นเห็นเพิ่นก็ดีใจเออ น้องกูก็ยังใส่อยู่เด้กูฝากให้ก็ยังใส่ให้เห็นอยู่เด้เพิ่นก็ดีใจเนาะพี่น้องเพิ่นฝากยังให้เฮาก็ใส่ จะได้ว่าอยากได้เพิ่นก็อ้างเอาบ่โบเอาบ่โบเพิ่นอ้างตอนเพิ่นจะฝากเอาเอาเอา <laughs> มาเลยมาเลยเอามาหมด สีหยังก็เอามามักหมดไปเด้ <laughs> นี่ผมขึ้นนะพี่น้อง ผมขอบใจเด้อทุกแรงเสียแรงใจ ทุกคำคอมเมนต์เนาะ สิ่งทุกอย่าง นี่ก็ทำดีๆให้แม่มอนแม่มอนก็ดีใจ ก็มขอบใจ ให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขกายสุขใจ สงกรานต์ปีนี้ก็ให้มีแต่ชีวิตดีๆขึ้น ไปมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อกินน้ำให้ม่วนเด้อ <laughs> แซ่บบ่เห็นน่ะ ถึงเราบ่ได้กิน มกหาพันกีบ คิดว่าสิบมกสิบพันนะ มกหาพันโอ้ยซื้อสองมกก็น่าว่ะ เขาสัตว์ป่าเขาจะขายแพงเนาะมกสิบพันพู้นแหล้วอันนี้มกหาพัน ไปใช้หมดเนี่ย
เก็บเล็กหากะมาพี่น้อง
เก็บเล็กบ่
โดย เก็บเล็กเก็บยอมพุ่นละ ในโรงงาน
นางหลากะที่ว่าหนาเพิ่นหักกะไข่ในนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแค่ ตอนเพิ่นเลือกเล็กอยู่เฮือดเพิ่นตอนนั้นแหละเพื่อ เห็นพี่น้อง ลูกหลานถามมาว่า หนาเออหลาเป็นหยังแม่มอน แค่คุณเล็กเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเพิ่นเลือกเล็กเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ได้เลือกแล้วล่ะ บ่ให้เพิ่นเลือกแล้วบ่ให้เพิ่นเฮ็ดแล้ว ใช่แล้วดีแล้วมีแต่มันจุดดำซื่อๆแต่มันบ่ได้เป็นบาดเป็นหยังแล้วมันดีแล้วแหละหน้าเพิ่นน่ะ ยายาทาเนี่ยมันก็คอยหลุดไปหลุดไป ทายาอยู่ นางจอยหันเราเลือกได้เราบ่เป็นหยังเราบ่แพ้ ทิ้งเราดีเราบ่เป็นตุ่ม เราบ่แพ้พุ่นนางจอย
เก็บเล็กเขากำลังออกมาถอกใหม่
เขามาตลอดบ่เลยนะ
เขาเอาขี้เหนียวเขาออก
เขาเอาเขียนออกถอกข้างหลังโรงงาน
เขาอนามัย
เขาอนามัยในโรงงาน
อนามัยเขาจะเอาเหล็กมา
ไปเก็บข้างหลังโรงงาน
อืม
น้ำบ่
อืม
หือ อะ
ญาติกันหลายคน ได้คนละเล็กคนละน้อย
มาขาย
คนละมันคนหลายกว่าเหล็ก
เก็บเล็ก
คนหลายกว่า ที่เนี่ยเขาออกมาถอกใหม่
คนหลายกว่าขี้เหนียว
หมดคนในบ้านนี่เก็บเล็กหน้าหากินอยู่ในนี่หมดพี่น้องเอ้ย คนในบ้านนี่ค่ะ หน้าหากินอยู่โรงงานกระเบื้องนี่หมด
ต่างคนต่างญาติกันผู้เอาลูกอุ้มลูกหน่อย ก็อุ้มข้างหนึ่งอุ้มลูก
ทางมันเก็บ
ข้างหนึ่งอะจกเล็ก
บางคนนะ
บ่เฮ็ดบ่หาก็แล้วสิกินหยังบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะคนตกการตกงาน จำเป็นเฮ็ด
เฮายังว่าบ่มีลูกน้อยคือเขาบ่มีผัวคือเขา มีลูกน้อยให้เขายาก
ผู้ทุกข์ก็ยังว่าว่าทุกข์เนาะหาเก็บเหล็กอันผู้มีเนี่ยก็ได้บ้านเนี่ยเขาเต็มเหล้าเต็มเหนียวงัวควายเต็มคอกไปเก็บเหล็กคือกันเมิดพี่น้องเอ้ย อยู่ในบ้านนี่ค่ะ ไปเก็บหมด เอางานหมด งานเก็บเหล็กก็บ่ได้เอาง่ายๆเด้องานเก็บเหล็กหั่นก็ได้
เก็บหลายคน
เจ้าเฮ็ดให้กินให้เวียดบ่ละเอียดเนี่ย เขาก็ไล่จะออกคือกันเด้ พวกจะเก็บกินอันเก็บขายหั่น โลละสองร้อยห้าสิบหั่นนะ เขาบ่ได้จ้างไปรายวันแบบว่า จะเฮ็ดได้หลายก็ได้หลายแบบนั้นนะ กลุ่มนึงต่างหากอันนี้พวกเก็บมันขายโลละสองร้อยห้าสิบให้จีนหั่นอยู่ในโรงงานกลุ่มนึงต่างหาก คือกลุ่มของพวกนางจ้อยไปเก็บอยู่หลังอยู่หลังโรงงานน่ะนะฮะ เก็บมาขายเองอันนี้นะ เก็บได้เท่าใดเลือกเท่าใดก็มาขายเองเพราะว่าเหล็กที่เพิ่นเหล็กมุนเพิ่นถิ่มแล้วนะ
ถิ่มแล้ว เล็กที่เพิ่นบ่เอาแล้วมันหมุนเกินกำหนดแล้ว
เหล็กเพิ่นบ่เอา เหล็กที่เพิ่นบ่เอา
มันเลือกมาจูดเอาพี่น้อง เก็บแล้วยังได้จูดอีกจูดในหันเพิ่นก็บ่ให้จูดเพิ่นให้ออกเอาออกมาจูดอยู่ในนอกอยู่เรือน
จูดเอาโยมนะ
อ่า
จูดเอาโยมจูดเอาทอง
จูดเอาโยมจูดเอาทองจูดเอาเหล็ก หมดเลยคำฝรั่งก็มีได้อยู่ในนอกค่ะมันเหลือออกไปค่ะ
บางคนก็ได้หอดคำพี่น้องเอ้ย ในกองขยะในกองเหล็กนะ ได้ไปรักแขนได้เป็นแหวนมาขายได้เงินได้คำฝรั่ง ได้คำ อิตาลี ก็เขาจะญาติกันไปเก็บนั่น
สิบสี่ เค ได้หลายเติบนะ
เขาได้อันนั้นแหละ มันสิแม่บาน ขยะเขาจะเอามาแต่บนว่า
อพยพหมองน้ำท่วม
ไฟน้ำท่วมนะ บัดมัน แห้งแล้วก็เขาไปจกเอาเนาะ ไปกวดเอามาไปซะนะ
ถือคลื่นสึนามิอิหยังนั่นแหละที่ว่าเฮือนเขาถล่มทลายอย่างนี้พี่น้อง เด็ก
มันสิมีมัดเขาสิเห็นเขาสิได้
ห่านก็ห่านคำเนาะ
อืม
ผู้ใดค้ำกับหลายคนอยู่ได้ในบ้านนี่ค่ะ แต่เป็น
ได้มื้อนี้เขาเก็บอยู่นอกเขาก็ได้คำฝรั่งที่มันไผได้ บ่ฮู้ แล้วเขาเอาขี้เหนียวมาถอกใหม่สิบสี่เค
สอยเงินสอยคำสอยทองอิตาลีไปซะนะนั่นเป็นราคา นั่นแหละผู้ได้กับปวดจะไปเก็บเห็นผู้ได้นะอยากได้นะ
เราเล่นละล่ะบ่คือปวด
อืมเขาเรียกกระด้าเขาแบบนั่นเนาะเขาใช้ได้จะโซ่ไฟมันมันคือว่าแหละ บุญไฟบุญมัน
คือบุญใจถ้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปยามใดเห็นแต่เขาเก็บก่อน
เรื่องนี้ค่ะ เขาเราบอกกินคือหนังครึ่งเรื่องอยู่ ได้เสือมาอ้างแม่อีกเนาะคือเสืองาม
ลาซะ
อ้างเหรอ
อ่ะ
เสือโยงเฮียนเด้สั่งเอาบ่เขามาให้
ตาย
ถ้าคลิปนี้ก็แม่นว่าลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บบ่แม่หมด
อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องทิ้งยายหมอนเด้อ อย่าลืมฝากช่องซาลีตาแว่นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ยายสอนพาเพลิน สาวเนื้อกินแซ่บ บา
บาย
ย